พี่อยู่ table อยู่อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยเออกำลังเช็คเฮ้ยมันมีคนไหนมันฟีดไว้อ้าวไอ้เหี้ย
พี่วงชอบทำตัวไม่น่าไว้ใจอ่ะ
เอออีวงมึงอ่ะทำตัวไม่น่าไว้ใจกูจะโหวตมึงแหละกูโหวตมึงด้วยจริงๆอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ที่ไหน
ทำไมไวจังอ่ะ
ใครอ่ะอีกร
สีขาวตายตรงห้องห้องเรียกรวม
ห้องเรียกรวมห้องสโตร์นะ
น่าจะเป็นตอนที่ไฟดับ
อืม
เมื่อกี้ที่ห้อง
ตอนไฟดับเจอสีเขียวกับสีแดงอ่ะ
เมื่อกี้ที่
แต่ที่แน่ๆเห็นสี
เออ ระแวงกันเองฉันอะระแวง
ที่ ล่าง แล้วก็ตาม
สีน้ำเงินกับสีเขียวแต่ไม่รู้ใครฆ่า สีขาวอ่ะ
แต่ผมว่าน่าจะสีเขียวอ่ะ
พี่อยู่กับสี แดง แล้วก็สีน้ำเงิน
เออเพราะตอนอยู่ห้องไฟอ่ะ
ผมว่าสีเขียวอ่ะ
ไฟดับอ่ะแล้วก็เข้ามาก็ เจอสีแดงกับสีเขียวแต่ไม่รู้ว่าสีขาวตายเมื่อไหร่ไง
อืมสีขาวตายเมื่อไหร่วะ
ผมว่า
คือห้องไฟอ่ะมันก็เข้ามาทุกคนแหละที่วิ่งอยู่
อืม
ใช่
เมื่อกี้
เออ
หวานเข้ามาคนแรกผมเข้ามาคนที่สอง
เออ เออ
ที่เขามาคนสุดท้ายอ่ะก็เปิดกันหมดแล้ว
เออแล้วก็เดินออกไปพร้อมพี่หยก
อืม
ไม่รู้อ่ะ
อืม คลิปไปก่อนแล้วกัน
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าน่าจะพี่วงนะ
ไปเหรอ บายเหรอ
ไม่ไม่ได้ปะ
ไม่บายไม่บายไม่บาย
ยากมาก สองสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด ห้า
หมวกที่ต้องวิ่งใหม่
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ไม่ทัน
อืม
มีมีใครอยู่ไหนกันบ้าง
ใครเจอเจอที่ไหน
มีใครอยู่ไหนกันบ้างครับ
เมื่อกี้อยู่คนเดียวห้องเครื่องด้านซ้าย
พี่อยู่ห้องที่มัน
ผมว่า
ห้องล่าง
ปรับปรับสัญญาณอะไรอะที่เมื่อกี้
ผมว่าผมรู้แล้วว่าใคร พี่เนทอยู่กับพี่วงตลอดเลยปะ
พี่อยู่กับพี่วงพี่อยู่กับอีวงเหมือนอีวงมันวิ่งตามพี่อยู่
ผมว่าน่าจะหวานแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เดินไปคนเดียวเลย
เพราะว่าเพราะว่าตอนที่มันมีคอมมูอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถทำ quest ได้ แล้วหวานวิ่งไปตรงนั้นทำไมทำไมไม่วิ่งมารวมกัน
ทำได้ทำไมทำไม่ได้ก็ทำ
เออ
quest อยู่ห้องล่างซ้ายอ่ะ
เพราะว่าพี่วิ่งสวนกับอีวงอีวงมันก็ไม่ปาดพี่อะแต่พี่ก็ไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยว
พี่ก็ไม่ฟันนะ
เดี๋ยวพี่ ผมตายที่แล้วผมก็วิ่งผ่านพี่หลายรอบนะผมก็ไม่ได้ปาดพี่นะ แต่พี่วง
ไอหวานก็ได้อะ
มาก็มาก็ลองดูลองดู ลองดู ลองดูก็ได้ ไม่ใช่อยู่แล้ว
บายหวาน
ลอยแพก็อย่างนั้น
เอ้า ชิบหายแล้ว อีกอนมะเนี่ย
สี่สิบห้า สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
โอ้ย อีวงเลยไหม
<laughs> ผมว่าพี่วงเลยแหละ พี่ไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
พี่วงลืมเปิดไมค์เปล่า
อีวงมึงลืมเปิดไมค์ปะเนี่ย
เปิดปิดไมค์อยู่ปะ
กูลืมเปิดใหม่
เอาเปิดอยู่นี่ อ๋อ
อีวงตอนมึงสวนกูมึง cooldown ใช่ไหมมึงถึงไม่ปาดกูมึงให้กูไว้ใจมึงใช่ไหมวง
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะผมบอกให้
หรือว่าพี่เนท
ไม่ใช่พี่แน่ๆก่อนเอ้ย ไม่งั้นกูจะวิ่งหนีทำไมล่ะ
พี่วงต้องไปได้แหละ ชั่วร้ายมากแทงลูกตาจนตาหลุด
เสียงเรียก เสียงเรียกจากวิญญาณ
พลาดท่า
อยากกินลูกชิ้นลูกตาอ่ะ
วง
พี่วงแค้นอะไรหนูถามหน่อยหนูไปทำ
อีวงอีชั่ว
quest อีอันแรกอีห้องรวมแล้วพี่ก็ยืนรอแล้วก็ฆ่าหนูอะนะ
ไอ้เชี่ย timing มันไม่ได้ไง เมื่อกี้จังหวะมันพลาดด้วยไอ้เหี้ยพี่พี่นับจังหวะผิดนิดนึงโอ้ไม่งั้นมึงเสร็จกูแล้วไอ้เหี้ยเกมนี้
ไม่งั้นกูไม่งั้นกูตายแล้วเนี่ยตอนที่กูวิ่งสวนมึง cooldown อยู่ใช่ไหมอีวงเวร
ไม่ผมจะบอกเลยแม่งมีช็อตหนึ่ง ไอ้กอนแม่งเหมือนแบบยืนจ้องหน้าผมอยู่หน้าห้องกล้องอ่ะ
เออ
กูด่ากูพร้อมแล้วถ้ากูกดทันนะมึงตาย แม่งกูวิ่งชนกำแพงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้แบบกำหมัดชื่อกำหมัดตัวเองมากๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ย